ครับผมนะครับ ซื้อวันนี้ขายวันพูกแล้วครับ วันนี้กิ๋นกั๋นตึงฉลองกั๋นตึงจะ
โอ้ย หยัง ซื้อวันนี้ขายวันพูก ไอ้ควาย ไอ้เหง้า
อ้าว แล้วไอ้ใหญ่อะ
ขายหยัง
ก็เปิ้นซื้อเขาก็ซื้อนะกะ
เออ จื้อ ปล่อยเส้น แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
กิ๋นยังมันเนี่ย
อะจืบครับผม วันนี้ผมและลุงชัยนะครับ วันนี้ปาลุงชัยเปิ้นมาซื้อทองนะครับ ตี้ห้างทองเยาวราชสาขาบิ๊กซีดอนจันทน์นะครับ อันนี้ก็สำหรับการทำงานนะครับ ถึงมันจะตุ๊กข์ ถึงมันจะอิดนะครับ เฮาก็ต้องทำนะครับ เพราะก๋านทำงานมันต้องใจ๊เงินทำมาหากิ๋นนะครับ ของแต่ละวันนะครับ จะอิดจะเหนื่อยก็ต้องเยียะครับ วันนี้ก็เลยปาลุงชัยนะครับ เป๋นวันสิ้นปี๋พอดีครับ วันพูกก็จะเริ่มต้นปี๋แล้ว เริ่มต้นปี๋ใหม่นะครับ วันนี้ก็ตั้งใจ๋อู้กับแกไว้เมินละครับ วันนี้ก็เลยมาซื้อมาจัดหื้อลุงชัยกำ บ่นักบ่หนาครับ นิดหน่อยเองครับผม เดี๋ยวก่ำลังรอพนักงานเปิ้นนะครับ พนักงานเปิ้นมีบ่กี่คนครับ วันนี้ลูกค้าทองนัก เปิ้นมาซื้อทองนักขนาด เดี๋ยวรอกำครับ รอกำ นั่นนี่ผมใส่ได้เหรอ ต๋าบ่ดีบอกเลย
ก็คิงจะใส่ห้าอย่างใดเนี่ย
เดี๋ยวมันจะปุ้น
เดี๋ยวมัน
มันหยัง
ดังขนาดอะ
ใส่หรือแห่หยัง
ได้เหรอ ได้ ได้เหรอ น่าจะได้นะครับ ถึงสร้อยผมจะเต้าหนวดกุ้งนะครับ แต่ผมก็มีปัญญาตี้จะ
ได้อยู่เนาะ
ได้ก่อ ได้ ได้ก่อ
อันนี้ลุง
เอาลองพอ ก็ไม่เอาไปแหวน
เอา
โอเคก่อนหรือว่าจะได้
ได้ มันโป่งไปก่ะ
ถ้าถามว่าโป่งก็โป่งนะ
ครับ ขอเส้นน้อยๆ หน่อยได้ก่อ เอาแน่นๆ หน่อย เพราะว่าแกนอนดิ้น
นอนดิ้นกันนะ
เดี๋ยวเนอะ
โอเค
กลัวมันหายไป ตะกี้ขอปุ๊บจะหายไปละ
อี้ก็ได้ก่ะ
เอ๊ะ น้อยหน่อย มาแหมหน่อย อุ้ย
เนาะ เพราะว่ากั๋วมันหลุดหายนะ เพราะคนเมาไปเลย อี้ได้ก่อ ได้ดอก อี้เอาเป๋นแหวนจะเท่กว่า
โอเคก็
เอาเป๋นแหวนบอก
แหวนนั้นใส่แล้วมันหลุด ถ้าอาบน้ำมันก็เดี๋ยวหลุด
โอเค เอาใส่เลยก็ได้
อันเดี๋ยวน้องคิดราคาให้เนอะ
พอได้ ลดหน่อยเด้อ เดี๋ยว ขอลดกำ
ได้ ได้
5 บาท 10 บาทก็ลดไปเด้อ
โอเค 5 บาท 10 บาทเนาะ
ครับผม ไม่ได้โกงอยู่อะ
ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวน้องลดให้พิเศษ พิเศษ
ครับผม ดีใจ๋เราซื้อ เอาครับผม ซื้อให้ลุงชัยหน่อย ครับผมนะกะ ซื้อวันนี้ ขายวันพูกแล้วครับ วันนี้กิ๋นกั๋นตึงฉลองกั๋นตึงจะ
โอ้ย หยัง ซื้อวันนี้ขายวันพูก ไอ้ควาย ไอ้เง่า
อ้าว แล้วไอ้ใหญ่อะ
ขายหยัง
ขอเปิ้นซื้อเขาก็ซื้อนะกะ
เออ
ไม่เป๋นหยัง คืนนี้เฮากิ๋นฉลองเต็มตี้ ยาวไป ยาวไป ผู้ขาย
มาขาย
ฮะ
มาขาย เออ ขายป้อ เออ ซื้อวันนี้ขายวันพูก
ครับ มันมีปัญหาอย่างไร บูตื้อหน่อยๆ ครับ ครับผม อันนี้ก็ซื้อเป๋นเสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ ถึงมันจะเส้นน้อย แต่ผมนะครับ ก็ตั้งใจ๋เก็บออมไว้ซื้อหื้อแก
ครับ
นะครับ
ขอบคุณผู้จัดการเสมตี้ซื้อหื้อนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
ตั้งแต่กี้เอาบ่ากอกใส่หัวผมนี่หยังครับ
รำคาญ
อ๋อ รำคาญ ครับผม ครับผม อันประเดี๋ยวเนี้ยก็คือ มันด่ามา โดนด่ามาปี๋สุดปี๋อะ วันนี้ขอบ่ด่า ขอเปลี่ยนเป๋นหอมแก้มนี่ได้เหรอ หอมแก้มนี่ได้เหรอ ทามาได้เนอะ
อ้าว
อ๋อ นี่มันข้าง เอามาซื้อได้อีกอะ เอาหน้าผาก หน้าผาก เพราะเนี่ย หน้าผาก เออ หอม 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 เป๋นไง รสชาติเป๋นไงบ้าง รสชาติกลิ่นเป๋นไง
เค็มปะ
โอเคครับผม หยอกเย้าสนุกสนานนะครับ สำหรับ FC บางท่านนะครับ บางท่านก็จะบอกว่าผมเนี่ยแกล้งลุงชัย ลุงชัย ลุงชัยบ่ได้กิ๋นข้าว ลุงชัยบ่ได้กิ๋นลาบ แท้ที่จริงแล้วนะครับ มันเป๋นคอนเทนต์บ่ดาย เป๋นคอนเทนต์ บางครั้งเนี่ย ลุงชัยเปิ้นบ่ใจ้ข้าด่า ผมก็บอกหื้อเปิ้นนะ ด่าเจ็บๆ ด่าแฮงๆ หื้อตบหื้อตี๋น่ะ ก็คือมันเป๋นคอนเทนต์ ผมก็จะบอกแกก่อนถ่ายทำอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้ว FC นะครับ ตี้บอกว่าลุงชัยอู้บ่ม่วนกา อยากหื้ออ้ายเสมกา อันนี้ที่จริงมันเป๋นแค่คอนเทนต์นะครับ มันเป๋นก๋านแสดงเพื่อผมและลุงชัยจะหื้อ FC มีรอยยิ้ม หื้อ FC มีเสียงหัวเราะนะครับ ถึงผมกับลุงชัยจะเป๋นขี้เหล้า เป๋นนักดื่มนะครับ แต่ผมก็สามารถสร้างความสุขหื้อละเอกละอ่อน หื้อป้อแม่ปี้น้องนะครับ ได้รื่นเริง ได้คลายเครียดหลังจากก๋านทำก๋านทำงานมานะครับ โอเค ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับปี๋ใหม่นี้ก็ขอหื้อ FC ทุกท่านนะครับ จงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ ใช้ไม่ไปหน่อย ได้เลยครับ แล้วจะหมดเท่าไหร่เนี่ยวันนี้ มาดู